สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง นักอเมริกันฟุตบอลคนหนึ่งที่ชื่อ แมนทาย เทโอ เขาเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้เริ่มต้นเส้นทางนักกีฬาอาชีพเมื่อปี สองพันหก ขณะที่อายุ สิบห้า ปี จนกลายเป็นผู้เล่นอเมริกันฟุตบอล มือวางอันดับสองของฮาวาย ขณะที่เรียน high school ปี สอง และได้นำทีมโรงเรียนของตัวเอง เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์แรกของฤดูกาลแข่งขันปี สองพันแปด จนกระทั่งถึงปี สองพันเก้า เทโอ ก็ถูกยกให้เป็นสุดยอดผู้เล่น ตำแหน่งไลน์แบ็กเกอร์แห่งปี เพราะฝีมือที่โดดเด่น ทำให้ทั้งๆที่ยังเรียนไม่จบ high school เทโอ ก็ได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัยมากกว่า สามสิบ แห่ง ให้เข้ารับการศึกษาต่อ หลังจากเปรียบเทียบดูแล้ว ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเข้าทีม Fighting Irish แห่งมหาวิทยาลัยนอเตอร์เดม รัฐอินเดียนา หลังจากนั้นก็เล่นอเมริกันฟุตบอลอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งถึงปีที่สี่ ผลงานของเขาก็โดดเด่นเป็นอย่างมาก จนได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดจากหลายสถาบัน และคว้ารางวัลมาได้หลายรายการ ในขณะที่กำลังดื่มด่ำอยู่กับเกียรติยศเหล่านั้น เทโอ ก็ยังได้มีโอกาสพบกับความรักของเขาด้วย ในฤดูหนาวปี สองพันเก้า หลังจากจบการแข่งขันใหญ่ครั้งล่าสุด เขาก็ได้รู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่งในทวิตเตอร์ เธอมีชื่อว่า เลนเน่เคคัว ซึ่งบอกว่าตัวเองเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ที่ชื่นชอบดนตรี เขาก็ได้เปิดเผยกับเธอว่า ตนเองคือแมนไทเทโอ ไม่นาน ทั้งคู่ก็แลกเบอร์โทรศัพท์กัน และแชทคุยกันทุกวัน บางครั้งก็จะโทรหากัน ทว่าก็เป็นความสัมพันธ์แบบออนไลน์เท่านั้น ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันจริงๆเลย บางครั้งก็จะมีคำพูดคลุมเครืออยู่บ้าง ความสัมพันธ์เป็นมากกว่าเพื่อน แต่ยังไม่ใช่คนรัก ในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเอ็ด เคคัวก็บ่นเรื่องแฟนของตัวเอง พร้อมทั้งแสดงออกว่าอยากจะคบกับเทโอ เขาซึ่งชื่นชอบเธอเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงตกปากรับคำทันที ด้วยเหตุนี้ทั้งสองจึงเริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ ด้วยความรักที่ลุกโชน ทุกคืนพวกเขาจะเข้านอนพร้อมกับเสียงของอีกฝ่าย แม้จะคบกันมานานถึงครึ่งปี แต่ทั้งเทโอและเคคัวก็ยังไม่เคยพบหน้ากัน มีเพียงความโรแมนติกผ่านสายโทรศัพท์เท่านั้น จนกระทั่งในเดือนเมษายนปี สองพันสิบสอง ในที่สุดทั้งสองก็นัดหมายมาพบหน้ากัน เทโอวางแผนบินไปหาเคคัวในเดือนนี้ เขาตั้งหน้าตั้งตารอคอย วันนัดพบที่ใกล้เข้ามา แต่วันนั้นกลับไม่เคยมาถึง ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน จู่ๆ เทโอก็ได้รับสายจากโนอา ที่บอกว่าเป็นพี่ชายของเคคัว โดยเขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนขึ้นกับน้องสาว หมอกำลังพยายามช่วยชีวิตเธออยู่ เทโอ อยากจะรีบบินไปที่โรงพยาบาล เพื่ออยู่เคียงข้างแฟนของตัวเอง แต่โนอากลับบอกว่าก่อนเคคัวจะหมดสติไป ได้ฝากฝังไว้ว่า ไม่อยากให้เขามาเห็นสภาพที่ย่ำแย่ของเธอ เทโอจึงได้แต่ภาวนาให้เคคัวด้วยความเป็นห่วงสุดหัวใจ จนกระทั่งผ่านไปเก้าชั่วโมง โนอาก็โทรมาบอกว่าเคคัวพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่เมื่อฟื้นขึ้นมาก็ยังอ่อนเพลียอยู่ จึงมักหมดสติอยู่บ่อยครั้ง ทุกคืนทั้งสองยังคงโทรหากันอย่างต่อเนื่อง แม้จะเข้านอนแล้วก็ยังไม่ยอมวางสาย ทำให้ทุกเช้าเมื่อตื่นขึ้นมา เทโอจะได้ยินเสียงลมหายใจของเคคัวอยู่เสมอ เพราะโนอาบอกเทโอว่าทุกครั้งที่เคคัวอาการไม่ดี แต่เมื่อได้ยินเสียงของเทโอ หัวใจของเธอจะเต้นรัวขึ้นมา ถือเป็นพลังแห่งความรักอย่างแท้จริง จนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายน อาการของเคคัวก็ดีขึ้นบ้าง แต่ข่าวร้ายก็ยังประดังประเดเข้ามา เธอบอกกับเทโอว่า ระหว่างการรักษาตัว หมอพบว่าเธอป่วยด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว ชีวิตเคคัวอยู่ในความเสี่ยงตลอดเวลา ในฐานะแฟน เขากลับทำได้เพียงแค่ร้อนอกร้อนใจ จนกระทั่งในวันที่ สี่ กรกฎาคม เมื่อเทโออดทนต่อไปไม่ไหวแล้ว จึงได้วางแผนที่จะไปหาเคคัวอีกครั้ง เขาเล่าให้เธอฟังถึงความคิดของตัวเอง แต่เคคัวก็ยังบอกว่าไม่อยากให้เทโอมาเห็นเธอในสภาพที่อ่อนแอ ขณะเดียวกันที่ในตอนนั้นก็มีงานเลี้ยงครั้งสำคัญของครอบครัว ดังนั้นเพื่อเคารพความต้องการของแฟนสาว เทโอจึงได้พับโครงการของตัวเองเอาไว้ก่อน แต่คิดไม่ถึงว่าหลังจากนั้นเขากลับได้รับข่าวร้ายว่าเคคัวได้จากโลกนี้ไปแล้ว โดยในวันที่ สิบสอง กันยายน เทโอได้รับโทรศัพท์จากครอบครัวที่บอกว่าคุณยายได้เสียชีวิตลงไปเมื่อวาน เขาสนิทสนมกับท่านมากมาตั้งแต่เด็ก ทำให้รู้สึกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก ในสายเคคัวจึงพยายามปลอบโยนเทโอ บอกว่าจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอ แต่หลังจากนั้น หก ชั่วโมง เทโอก็ได้รับสายจากโนอา พี่ชายของเคคัว ที่บอกว่าน้องสาวได้จากโลกนี้ไปแล้ว พร้อมทั้งบอกถึงคำสั่งเสียสุดท้ายของเคคัว ที่อยากให้เขาทุ่มเทเล่นอเมริกันฟุตบอลต่อไป เทโอซึ่งเจ็บปวดหัวใจเป็นอย่างมาก จึงได้ขอทางทีมลาพัก วันรุ่งขึ้น เขาก็ทวิตข้อความว่า ผมคงไม่มีโอกาสได้ยินเสียงของคุณอีก แต่คุณจะอยู่ในใจของผมตลอดไป ด้วยรักและอาลัย ในวันที่ สิบสี่ กันยายน เทโอ ก็พยายามข่มความเศร้า เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกับมหาวิทยาลัยมิชิแกนสเตท แฟนๆทีมมหาวิทยาลัยนอเตอร์เดม ที่ทราบข่าวว่า เทโอเพิ่งสูญเสียคนที่รักไปถึงสองคน ต่างก็พร้อมใจกันมาให้กำลังใจเทโอ เขายังคงจดจำคำสั่งเสียของแฟนสาวได้เป็นอย่างดี จนสามารถพาทีมเอาชนะ มหาวิทยาลัยมิชิแกนสเตท ซึ่งเป็นอันดับ สิบ ของประเทศได้ ไปด้วยแต้ม ยี่สิบต่อสาม และในวันนี้เองที่การจากไปของยายและแฟนสาวของเทโอ ได้กลายเป็นพาดหัวข่าวไปทั่วอเมริกา ทุกคนต่างก็ตื้นตันในเรื่องราวความรัก ระหว่างเทโอกับเคคัว ต่างชื่นชมในความยืนหยัดและกล้าหาญของเขา ในพิธีไว้อาลัยเคคัว ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน เทโอเองก็ไม่ได้ไปร่วมงาน เพราะต้องลงแข่งตามกำหนดการ เขาข่มความเศร้าเสียใจทั้งหมด ต่อสู้ในสนามอย่างบ้าคลั่ง จนประสบความสำเร็จอีกครั้ง สุดท้าย โค้ชจึงมอบลูกบอลที่ใช้ในการแข่งขันครั้งนี้ ให้กับเคคัวผู้ล่วงลับ เทโอในตอนนี้กลายเป็นผู้เล่นอเมริกันฟุตบอล ยอดนิยมที่สุดในประเทศ แม้จะไม่ใช่แฟนบอล แต่ทุกคนต่างก็รู้เรื่องราวความรักระหว่างเขากับเคคัว รู้ว่าชายที่เพิ่งสูญเสียคนรักไป ได้พยายามเล่นอเมริกันฟุตบอลอย่างสุดฝีมือ เพื่อรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับเธอ เมื่อมีทั้งทักษะที่ยอดเยี่ยม และเรื่องราวความรักอันซาบซึ้ง เทโอจึงได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Heisman Trophy ประจำปีนั้น โดยนี่เป็นรางวัลสำหรับนักอเมริกันฟุตบอล ระดับมหาวิทยาลัยที่โดดเด่นที่สุด ในด้านความขยัน ความยืนหยัด และความพยายาม ในเดือนตุลาคม เทโอก็ได้ขึ้นปกนิตยสารกีฬา ขณะเดียวกัน แฟนบอลและชาวเน็ตก็ยังได้ร่วมกันจัดตั้งกองทุนขึ้น เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคลูคีเมีย ภายใต้ชื่อของเคคัว เรื่องราวความรักของพวกเขาโหมกระพือในเน็ตมากขึ้น ตามสถิติการชนะเกมแข่งขันของเทโอ ในที่สุดก็กลายเป็นกระแสฮอตที่สุดในวงการกีฬา ทั้ง The New York Times และ ยู เอส เอ Today ในเครือ ซี เอ็น เอ็น สื่อใหญ่ที่สุดในอเมริกา ต่างก็ทยอยรายงานเรื่องนี้ และในวันที่เทโอนำทีมครองแชมป์ครั้งที่ สิบสอง ในฤดูกาลแรกได้สำเร็จนั่นเอง ก็ได้นำเสนอเรื่องราวของเทโอกับเคคัวอีกครั้ง โดยเผยแพร่ทั้งภาพของเคคัว และคำพูดที่ให้กำลังใจเทโอ เพื่อให้เขาเล่นอเมริกันฟุตบอลต่อไป ก่อนที่เธอจะจากไป ทว่าในตอนนี้เอง ผู้หญิงคนหนึ่งจากแคลิฟอร์เนีย ที่ได้เห็นข่าวดังกล่าว ก็ต้องประหลาดใจว่า ตนเองกลายเป็นตัวเอกของเรื่องราวความรัก ที่ชาวอเมริกันทั้งประเทศ ต่างตื้นตันใจไปแล้วได้อย่างไร ในวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันสิบสาม บล็อกกีฬาที่ชื่อ Deadspin ได้เผยแพร่ข่าวใหญ่ที่บอกว่า ไม่เคยมีบันทึกการเสียชีวิตของเลนเน่เคคัว ไม่เคยมีพิธีไว้อาลัยของเธอ รวมถึงไม่เคยมีอุบัติเหตุรถชนบุคคลชื่อนี้ มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเองก็ไม่มีนักศึกษาที่ชื่อเลนเน่เคคัวเหมือนกัน หลักฐานเพียงอย่างเดียวที่สามารถยืนยันการมีตัวตนอยู่ของเคคัวได้ก็คือ บัญชีโซเชียลมีเดียของเธอเท่านั้น และชื่อจริงของคนในรูป ก็ไม่ใช่เลนเน่เคคัว แต่เป็นไดแอนโอเมรา ซึ่งอายุ ยี่สิบสอง ปี มาจากแคลิฟอร์เนีย แต่เธอก็ไม่รู้จักเทโอเลย ดังนั้นความจริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เทโอสร้างเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้น เพื่อหลอกลวงผู้คนหรือเปล่า หรือว่านักอเมริกันฟุตบอลรูปงามผู้นี้ถูกคนอื่นหลอกกันแน่ เรามาย้อนเวลากลับไปเมื่อสองเดือนก่อนกันค่ะ ในวันที่ สี่ ธันวาคมปี สองพันสิบสอง หรือ สาม เดือนหลังจากเคคัวจากไป เทโอก็ได้แชมป์อย่างต่อเนื่อง ชาวอเมริกันต่างก็รู้สึกประทับใจกับเรื่องราวความรักที่น่าเศร้า และสร้างแรงบันดาลใจนี้ ในวันที่ สี่ ธันวาคม มีผู้ชายที่ชื่อ เจ อาร์ ได้ส่งข้อความส่วนตัวไปหาเทโอ โดยบอกว่าความสัมพันธ์ของเขากับเคคัวเป็นเรื่องโกหก เพราะลูกพี่ลูกน้องของ เจ อาร์ เคยออกเดทกับผู้หญิงที่บอกว่าตัวเองเป็นนางแบบมืออาชีพเมื่อปี สองพันแปด และรูปภาพของเธอคนนั้นก็หน้าตาเหมือนกับเคคัวของเขาไม่มีผิด แต่เมื่อทั้งสองได้เจอหน้ากันก็ปรากฏว่าตัวจริงของนางแบบสาวกลับเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ตอนนั้นเทโอไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะเขากลายเป็นคนดังแล้ว แต่ละวันจึงมักจะได้รับข้อความไร้สาระแบบนี้อยู่เสมอ จนกระทั่งสองวันต่อมา คือในวันที่ หก ธันวาคม หลังจากเทโอไปร่วมพิธีมอบรางวัลหนึ่งเสร็จ ทันใดนั้นเขาก็ได้รับโทรศัพท์ที่อ้างว่าเป็นเคคัวซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว เธอบอกว่าจำเป็นต้องแกล้งทำเป็นจากโลกใบนี้ไป เพื่อหนีพวกค้ายาผิดกฎหมาย เทโอต้องการภาพถ่ายเพื่อยืนยัน แต่ปลายสายกลับไม่สามารถทำให้ได้ ในตอนนี้เองที่เขาเริ่มรู้สึกว่าตนเองคงจะโดนหลอกอย่างแน่นอน แต่ก็ไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อ จึงได้นำเรื่องไปบอกครอบครัวและหัวหน้าโค้ช ทางทีมจึงรีบตรวจสอบทุกอย่างทันที จนพบว่าไม่มีคนที่ชื่อเคคัวอยู่จริงๆ แต่พวกเขาก็ยังเก็บเป็นความลับไว้ ไม่ยอมเปิดเผย จนกระทั่งถึงเดือนมกราคม เดสปิน ได้เผยแพร่ผลการตรวจสอบของตนเอง ผู้คนจึงได้รู้ว่าตนเองล้วนถูกหลอก ด้านเทโอ ก็รีบจัดงานแถลงข่าวทันที ทางมหาวิทยาลัยก็พยายามออกหน้าชี้แจงว่าเทโอไม่ได้ทำอะไรผิด เขาเป็นหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกหลอกลวง คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องลวงโลกนี้คือใครกันแน่ ถ้าบอกไปแล้วทุกคนอาจจะไม่เชื่อ เพราะคนที่แกล้งทำเป็นคนรักของเทโอ ความจริงแล้วกลับเป็นผู้ชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าโรนาอาทุยโซโซโป ซึ่งบอกว่าตนเองเป็นแฟนบอลของเทโอ และเป็นเพื่อนสมัย high school กับเจ้าของรูปภาพอย่างไดแอนทว่าทั้งสองไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรกันเลย เมื่อปลายปี สองพันสิบสอง จู่ๆ ไดแอนก็ได้รับข้อความจากทุยโซโซโป เพื่อนสมัย high school ที่บอกว่าลูกพี่ลูกน้องของเขา ประสบอุบัติเหตุรถชนเมื่อต้นปีที่ผ่านมา จนได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะ และต้องเข้ารับการผ่าตัดทางสมอง เขาอยากให้ไดแอนช่วยถ่ายภาพที่ถือข้อความให้กำลังใจ ส่งให้กับลูกพี่ลูกน้อง เพื่อจะได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ โดยเขาจะนำรูปของเธอไปทำเป็นสไลด์โชว์ รวมกับภาพให้กำลังใจของคนอื่นๆ ก่อนจะส่งมอบให้กับลูกพี่ลูกน้อง ซึ่งไดแอนก็ตกปากรับคำ ส่งภาพกลับไปให้ทันที นอกจากนั้น ทุยโซโซโป ก็ยังขโมยรูปในโปรไฟล์ Facebook ของไดแอน เพื่อมาสร้างตัวตนเป็นคนที่ชื่อเคคัว เนื่องจากตัวไดแอนเองไม่ใช่คนที่สนใจอเมริกันฟุตบอล ดังนั้นจึงไม่รู้เรื่องรูปภาพของตนเองที่แพร่สะพัดอยู่ในเน็ต ส่วนความรักปลอมๆกับเทโอ ก็ไม่ใช่การหลอกลวงครั้งแรกของทุยโซโซโป ตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นต้นมา เขาก็ใช้ชื่อเลนเน่เคคัว ไปหลอกเพิ่มเพื่อน และทักไปพูดคุยกับคนแปลกหน้าใน Facebook โดยหนึ่งในคนที่ตอบข้อความเขาก็คือ นางงามที่ชื่อเทสซี่โตลูทาอู เคคัวบอกว่าเธอเป็นนักวอลเลย์บอล มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด และกำลังเดทอยู่กับมาร์ค นักอเมริกันฟุตบอลชื่อดัง แห่งมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย พร้อมทั้งถามเทสซี่เกี่ยวกับเรื่องนางงาม ซึ่งเธอดูออกทันทีว่าเคคัวผู้นี้กำลังโกหกอยู่ จึงได้ตัดขาดการติดต่อกับเธอทันที และเทโอ ก็ไม่ใช่นักอเมริกันฟุตบอลเพียงคนเดียวที่ถูกทุยโซโซโปหลอก ในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเอ็ด ทุยโซโซโป ได้แนะนำตัวเคคัว สาวสวยหุ่นดีในเน็ตกับเรแกนมาอุยอา ผู้เล่นกองหลังอเมริกันฟุตบอลของทีมแอริโซนาคาร์ดินัล ทั้งสองคุยกันถูกคออย่างรวดเร็ว ไม่นานก็ตกลงคบกัน แต่สี่เดือนต่อมา เคคัวก็มาบ่นเรื่องแฟนของตัวเองกับเทโอ ก่อนจะเปลี่ยนมาคบกับเขา ถ้าหากคุณจะถามว่าทั้งสองไม่ได้คุยโทรศัพท์ด้วยกันทุกคืนหรอ เสียงผู้ชายกับผู้หญิงก็ต่างกันตั้งเยอะ จนแยกไม่ออกเลยหรอ ลองมาฟังเสียงพูดคุยของพวกเขากันดูก่อนค่ะ
Hey, babe, I'm just calling to say goodnight. I love you. I know that you're probably doing homework or you're with the boys or grubbing. What a fatty.
Hey, babe. Um, I'm just calling to say goodnight, and I love you. I know that you're probably doing homework or with the boys or grubbing. <laughs> What a fatty.
ใช่ค่ะ นี่คือเสียงของเคคัวที่ทุยโซโซโปดัดขึ้นเอง เนื่องจากเรียนโอเปร่ามาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นการดัดเสียงเป็นผู้หญิงจึงไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรสำหรับเขา ส่วนสาเหตุที่สร้างเรื่องหลอกลวงนี้ขึ้น ก็เพราะต้องการหนีจากความเป็นจริง ทุยโซโซโปเกิดในครอบครัวอเมริกันฟุตบอล พ่อเคยเป็นนักอเมริกันฟุตบอลมืออาชีพ ก่อนจะเกษียณมาเป็นนักดนตรีคนหนึ่ง เนื่องจากพ่อไม่ค่อยอยู่บ้าน ดังนั้นเขาจึงไม่ค่อยสนิทกับพ่อสักเท่าไหร่ ทุยโซโซโปเล่าว่าตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีเป็นต้นมา เขาก็ถูกคนแตะเนื้อต้องตัวมาโดยตลอด แต่ก็ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับพ่อ ซึ่งความเจ็บปวดในวัยเด็กดังกล่าว ทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนเป็นผู้หญิง จนค่อยๆสร้างบทบาทของเคคัวขึ้นมาในหัวของตัวเอง เพื่อหนีจากโลกแห่งความเป็นจริง ความดำมืดที่ประสบพบเจอมาทั้งหมด ถูกซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากที่เขาสร้างขึ้นเอง เพื่อทำให้ได้รับความรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าที่จะถูกรัก และสามารถที่จะรักผู้อื่นได้ แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เทโอ ที่หน้าที่การงานกำลังรุ่งสุดๆ ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง แม้ตัวเขาและทางมหาวิทยาลัยจะพยายามพิสูจน์ว่าเทโอคือผู้เคราะห์ร้าย ทว่าก็ยังมีสื่อและแฟนบอลไม่น้อย ที่ยังสงสัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าเขาพูดเองเออเองทั้งหมดหรือเปล่า เป้าหมายก็เพื่อโอกาสในการคว้ารางวัล Heisman Trophy แม้แต่คนที่เชื่อว่าเขาถูกหลอก ก็ยังยกเรื่องนี้มาล้อเลียนอยู่เสมอ ในการแข่งขัน ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ก็จะถูกแซะเกี่ยวกับเรื่องแฟนในจินตนาการอยู่บ่อยครั้ง ในปี สองพันสิบสาม เว็บไซต์ Forbes ได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาสุดยี สิบ อันดับแรกของโลก โดยเทโอถูกจัดไว้เป็นอันดับหนึ่ง และที่น่าสนใจก็คือ แฟนปลอมๆอย่างเคคัว ก็ยังถูกนิตยสารแม็กซิม จัดอันดับให้อยู่เป็นอันดับที่ หกสิบเก้า ของผู้หญิง หนึ่งร้อย คน ที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกประจำปี สองพันสิบสาม เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ เทโอ มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องลวงโลกนี้หรือเปล่า สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ สุดท้ายแล้ว อย่าลืมจับตามองให้ดี ระวังอย่าโดนหลอก ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ